สามยกรู้ผลครับ จับตาดูให้ดีนะครับ สูงยาวเข่าแหลมอยู่ที่น้ำเงินครับ ปีมาลูกพี่
36,000นี่คือผู้พิเศษผู้พิธีการแดงมณีแดงน้ำเงินซุปเปอร์เป๊กนะคะอาจารย์เพียรนาครนะคะทำหน้าที่บนเวที นี่คือบรรยากาศของ มวยศึกมวยน้องใหม่ ในเวทีมวยไทย ช่องเม็กนะคะวันนี้เวทีมวยชั่วคราว สนามชนไก่อาเซียนช่องเม็กค่ะ
ทำได้ทำเลยนะครับ3 ยกไม่ต้องรอนะครับ36,000นะครับ36,000ทำไปเล่นนะครับทำได้ทำไปเลย ไม่ได้หมด5 ยกนะครับ ถือว่ายกนี้เป็นยกที่2
โอ้แดงมาดีแดงน้ำเงินซุปเปอร์แป๊กนะคะไม่ลง
โอ้โหครับ
มีแดงมาแล้ว
ทีมงานทั้งสองฝั่งนี่เสียงดังสนั่นเลยนะครับ
วันนี้พี่น้องของเราหนาแน่นมากๆค่ะ ยินดีแล้วก็ดีใจทีมงานโปรโมเตอร์คนรุ่นใหม่ไฟแรงสร้างสรรค์มวยไทยด้วย โปรโมเตอร์ทิมมี่ค่ะ
ซุปเปอร์เพชรนะครับแกลูกใหญ่เหลือเกินครับวันนี้ครับ ฟอร์มหลังสองไฟนะครับสุขใสซาบซ่าครับ ชนะมาติดต่อกันสองครั้งแล้วนะครับวันนี้อาจจะเจอกระดูกชิ้นโตครับแต่ว่า ได้สภาพรูปร่างครับได้ความใหญ่ความใหญ่ แต่ก็ถือว่าไม่ห่างครับ
ได้ไปเลยนะครับ36,000นะครับ36,000ทำไปเล่นไปนะครับ ไม่ต้องรอนะครับชั่วโมงนี้ แดงมันแดง
ไผเป็นไผละบาดแดงเสียบแดง
ความใหญ่เริ่มเป็นแหกหรือเปล่า
โอ้
หลักทรัพย์ก็เริ่มขยับขยายครับ
มวยช่องเม็กทั้งคู่นะครับตำบลเดียวกันครับตำบลเดียวกัน
เงินทองคนละกระเป๋า
เงินทองกินกันความสัมพันธ์คือเก่าแต่ไม่ธรรมดานะ36,000นี่ทีมงานทั้งสองฝั่ง วันนี้แดงแดงซุปเปอร์เป๊กน้ำเงินนะคะ นี่คือศึกวันน้องใหม่มือโปรมวยไทย หนึ่งยกผ่านไปค่ะเดี๋ยวค่อยมาตามกันต่อ วันนี้ขอบคุณไปยังท่านนายกบุญส่ง ทองเจริญด้วยนะคะท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลช่องเม็กนะคะขอบคุณท่านประธานในพิธีของเราด้วย พร้อมด้วยคณะทีมงานท่านพลตำรวจโทอภิศักดิ์เดชะคำโพ
แล้วก็สำหรับมวยคู่ต่อไปนะครับเป็นสอนนารายณ์ สอเล็กอีสานกับน้องโอสิทธิ์สนธยาครับ
อยู่ในสภาพที่พร้อมนะครับ
หลังจากนั้นก็จะเป็นธนูทองทองมาเพชรกับตั๊ก สอสุรพงศ์ครับ
เตรียมตัวไว้เลยค่ะ
และอีกหนึ่งคู่ครับกุหลาบขาวสิทธิ์สนธยากับมัดเทวดาสิทธิ์เสียผู้ครับ
คุณทราบนะคะ
อยู่ในสภาพที่พร้อมนะครับ
เตรียมความพร้อมนะคะคู่ต่อไปแล้วก็ขอบคุณนะคะคุณลัสคุณบุญสมด้วยนะคะจากสวีเดนวันนี้ขอบคุณเจ๊นกข้าวสวยด้วยนะคะ ให้การสนับสนุนแล้วก็บอกว่าร้อนมากๆเวทีนี้อยากจะสนับสนุนโปรโมเตอร์ของเรามอบเลยค่ะพัดลม5เครื่องนะคะจากเจ๊นกข้าวสวย ขอบคุณอีกครั้งนะคะ มาดูมาชมค่ะมณีแดงซุปเปอร์แป๊กยก2บนเวทีไม่ธรรมดากับ 36,000 ครับ อยู่เวทีมวยชั่วคราวสนามชกมวยอาเซียนช่องเม็กค่ะ ยก2ชกพร้อมกัน
เอาเริ่มทำงานแล้วครับลากมา ใครตีใคร36,000 บาทอยู่ที่ใคร เอาละครับไหลกลับไปกลับมาครับ
ยก2นะคะ มณีแดงซุปเปอร์แป๊ก 36,000 สูงนะคะ ดูซิว่าจะเข่าดีไหมทั้งคู่ ทีมงานเยอะนะคะทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นแดงน้ำเงิน อยู่ในเกมอยู่ในกติกานะคะ
ซ้ายไม่บางยุ่งเลยครับ
ได้ลุ้นได้เชียร์แล้วค่ะ 36,000 ไปกลับ มณีแดง ซุปเปอร์แป๊ก ยก2นะคะยก2
ทำได้ทำเลยนะครับในกลางวันนะครับ
รีบออกอาวุธครับ 36,000 ไม่ธรรมดานะในทีมงานกองเชียร์เนี่ย
ยกสองเด้อยกสองเด้อ
จัดครับจัดครับ ว่ากัน3ยกเท่านั้นเองนะ ทุกคน สมนักได้ สนามยกได้เสียได้ เอาไป โอ้โห
มันเป็นเสียงเอวพอเราบอกเห็นบ่
มวย3ยกไม่ใช่มวย5ยกครับ พักก่อนครับพักก่อน2ยกผ่านไป สมัยนี้มวย3ยกนี่เขาก็ได้เสียได้ได้พี่น้องเห็นบอกวันลุมพินีนี่สมัยนี้ฮิตกระแส3ยกขนาด นะคะลูกหลานเยาวชนต้นกล้าใหม่ๆเท่านี้ตอนแรกจะ3ยกนะคะเสียได้มวลได้ใจนำ ว่าต้องเบิ้งเสื่องว่าต้องล่องเสื่องกัน3ยก5ยกมันจะมีความแตกต่างเกิดขึ้นได้ ยกอีก1ยกเท่านั้นนะคะ ต้อนรับคุณวิญญาศรีธัญรัตน์ด้วยยอดมวยสยาม เจอกันค่ะ18 กรกฎาคมนี้ทางฝั่ง ตลาดมีชัยอำเภอเดชนะคะแฟนมวยเซียนมวย 18 กรกฎาคมนี้ตลาดมีชัยอำเภอเดช 19 กรกฎาคมเราก็ไปกันที่ โรงงานอบตห้วยข่าวบุญชริกนะคะยอดมวยสยามนะ แต่พรุ่งนี้เราไปที่โรงเรียนหนองแต้ขี้เหล็กค่ะเป็นหอประชุมเด้อฝนตกกระสบใดมาเอื้อนหนองแต้ขี้เหล็กนะคะทีมงานท่านผู้กองวุฒิชัยเหล่ากสิการนะคะจัดพี่น้องเซียนมวยเดินสายก็ไปกันค่ะเจอกันนะคะพรุ่งนี้15 18 19ก็ตามแจ้ใครไปเดชอุดมไปบุญทลิก21ก็อบตหนองไข่นกนะคะบ้านหนองไข่นกนะคะ21 กรกฎาคม29 กรกฎาคมเราไปที่ท่าไหเขื่องในนะคะชลบุรีค่ะโดยไอเดียสันติสุรินทร์คุณผู้เอกมวยใจนะคะ ยกสุดท้ายแล้วจ้ามณีแดงครับซุปเปอร์เอ็กซ์ครับ ดีใจเนาะโปรโมเตอร์ที่มี
แน่นสนามเลยครับคู่นี้ครับ
แน่นสนามเลยอบอุ่นจนร้อน เลยร้อนอุเลย จนเจ๊นกบอกว่าไม่ได้ละ ห้าเครื่องนี้จะพอหรือเปล่าที่มอบให้นี่ <laughs> เจนกละโคสกยายูได้แต่แหงยูเครื่องได้ว่าสันเจนกคนสวยเราเจนกรักสวยคนสวยด้วย เอายกสุดท้ายครับมณีแดงครับซุปเปอร์เอ็กซ์
ออกสู่เข้าไปเริ่มทรงผมแล้วครับ
ยกสุดท้าย ยกสุดท้าย 36,000ถึงการศึกษาไปครับ
โดนพันลั่นไปสองทีแต่ว่าอาการไม่ดีแล้วครับ
โอ้
โอ้หันมาเจอแข้งสิครับ
วันนี้ขอบคุณที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของศึกค่ำคืนนี้นะคะขอบคุณขอบคุณที่ผู้จัด
สายน้ำไม่คอยท่ากาลเวลาไม่คอยใครครับ
บอกแล้วนี่ขนาด3 ยกได้ดิ
แต่จากช่วงทาง
ที่มาหายกเลย แต่ว่าหายกนะบอกมาเบิ่งเสื่องมาล่องเสื่องกันอยู่ก็สิครบหายก เอา3 ยกเลยให้มันได้มวนกันแล้วกัน เนาะ สมมตินี่มวย3 ยกเดี๋ยวค่าตัวเขาเป็นแสนโบนัสอีกตั้งหาก ทำดีมีรางวัล36,000มาดีแดงซุปเปอร์เพชร เวลาที่เหลืออยู่ บนผืนผ้าใบเราคือนักต่อสู้ครับ เราคือนักต่อสู้ครับ
เรียบร้อยครับระฆังยกสุดท้ายดังขึ้นแล้ว
ห่างหน่อยถอยนิดเพื่อนว่า เราคนยังเป็นทางการจากอาจารย์เพียรมรกรนะคะ สมใจด้านล่างอาจารย์สุรศักดิ์ศรีกรามอาจารย์ทีเด็ดสายจนู แล้วตำรวจที่ประจำกระทรวงสาธารณสุขที่
ซุปเปอร์เพชรเกียรตินายกต่อย
ยินดีกับผู้ชนะให้กำลังใจ